โดยรวมแล้วดวงของเกียรติของคนเกิดวันจันทร์ คนที่เกิดวันจันทร์มักจะมีนิสัยอ่อนโยนอารมณ์อ่อนไหว มีความละเอียดรอบคอบ เป็นคนจิตใจดีรักสงบ และไม่ชอบความวุ่นวายมีเสน่ห์แบบเงียบๆที่ทำให้คนรักอกข้างรู้สึกอบอุ่น เมื่ออยู่ใกล้บางครั้งอาจดูเหมือนคนเก็บตัวไม่ชอบแสดงความรู้สึกมากนักแต่ภายในจิตใจมีความลึกซึ้งและซับซ้อนมาก เป็นคนโรแมนติกรักศิลปะความงาม และมีความคิดสร้างสรรค์ ด้วยความที่เป็นคนคิดมากจึงมักมีความวิตกกังวลอยู่ลึกๆชอบคิดเผื่อคิดรอบด้านก่อน จะตัดสินใจในเรื่องสำคัญสำคัญการใช้ชีวิตของคนวันจันทร์มักจะมีความฝันและความปรารถนาที่ลึกซึ้งแต่ก็ต้องการความมั่นคงและความปลอดภัยไปพร้อมกัน ด้านความรักของคนเกิดวันจันทร์ ความรักสำหรับคนวันจันทร์เป็นเรื่องสำคัญมากในชีวิต พวกเขาไม่ใช่คนที่จะรักใครง่ายๆ แต่เมื่อรักแล้วจะทุ่มเทและภักดีอย่างเต็มที่เป็นคนที่โรแมนติกลึกซึ้งและจริงใจในความสัมพันธ์แต่เนื่องจากเป็นคนที่อ่อนไหว และมีความรู้สึกละเอียดอ่อนมากบางครั้งจึงคาดหวังสูง และมักจะผิดหวังง่ายหากไม่ได้รับความรักตอบในแบบที่ต้องการ ลักษณะของความรักในแต่ละช่วงชีวิต วัยรุ่นเริ่มเรียนรู้ความรัก ในช่วงวัยรุ่นคนวันจันทร์มักจะมีความฝันถึงรักแท้มีอุดมคติ ในความรักสูงเชื่อในเรื่องของพรหมลิขิตชอบแอบรักแบบเงียบๆไม่กล้าเปิดเผยความรู้สึกเต็มที่มักหลงใหลกับภาพลักษณ์หรือความโรแมนติก ในละคร หรือภาพยนตร์ความรักช่วงนี้ จึงอาจจะมีแต่ความฝันมากกว่าความจริง และมักจะพบกับความผิดหวังบ่อยๆ วัยทำงานมองหาความมั่นคง พอเข้าสู่วัยทำงานคนวันจันทร์จะเริ่มมองความรักอย่างจริงจังมากขึ้น ต้องการความสัมพันธ์ที่มั่นคงซื่อสัตย์และไว้ใจได้พวกเขาจะไม่ค่อยเปลี่ยนคู่ง่ายๆ ถ้าเจอคนที่ใช่จะพร้อมสร้างชีวิตคู่และลงหลักปักฐานร่วมกันแต่ถ้าเจอคนที่ไม่จริงใจหรือไม่ชัดเจนคนวันจันทร์จะถอนตัวออกอย่างเงียบๆ ในช่วงวัยนี้ความรักอาจกลายเป็นภาระทางอารมณ์ได้ง่าย เพราะคนวันจันทร์มักจะเก็บความรู้สึก และไม่กล้าพูดในสิ่งที่ไม่สบายใจทำให้บางครั้งเกิดความเข้าใจผิดในความสัมพันธ์ วัยกลางคน ความรักที่ลึกซึ้งและมั่นคง เมื่อเข้าสู่วัยกลางคนความรักของคนวันจันทร์จะลึกซึ้งและมั่นคงมากขึ้น พวกเขาจะเป็นคู่ชีวิตที่ซื่อสัตย์อบอุ่น และใส่ใจคู่ครองมาก มีความพยายามที่จะทำให้ความรักยืนยาวรู้จักให้อภัย และประคองความสัมพันธ์ในระยะยาว ถ้าผ่านความผิดหวังหรือบทเรียนรักมาก่อน คนวันจันทร์จะกลายเป็นคนที่เข้าใจความรักมากขึ้น และมักจะเลือกคู่ชีวิต ด้วยความรอบคอบไม่ใช่แค่จากหัวใจแต่จากเหตุผลและประสบการณ์ด้วย ข้อดีของคนวันจันทร์ในความรัก เป็นคนรักที่อ่อนโยนโรแมนติก และดูแลเอาใจใส่คนรักอย่างดี มีความภักดีไม่เจ้าชู้ มักคิดถึงอนาคตร่วมกันและพร้อมสร้างครอบครัวที่มั่นคง อดทน และให้อภัยเมื่อมีปัญหาในความสัมพันธ์ ข้อเสียของคนวันจันทร์ในความรัก คาดหวังในความรักสูง จึงผิดหวังง่าย ขี้น้อยใจและไม่ค่อยกล้าพูดความรู้สึกตรงๆ เป็นคนเก็บความรู้สึกจึงอาจมีระเบิดอารมณ์เมื่อสะสมมานาน ขี้หึงและคิดมาก โดยเฉพาะเมื่อไม่มั่นใจในคู่ของตน